เข้าใจแล้วครับ มึงเลิกสอนกูได้แล้วครับพี่ เฮ้ย มีการถอดวิญญาณด้วย เสร็จโจรอย่างงี้ โอเค วันนี้ก็อยู่กับผมแมนยูที่ไม่ได้ลงคลิปมา เอ่อ ข้ามปีแหละ ก็ขอประทานโทษด้วยนะครับ อุ๊ย เฮ้ย กดกระโดดสองครั้งเพื่อ double ยังไงวะ อ๋อ นี่ไง ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ นี่เด้วิ วิ อุ้ย เชี่ย งัว งัว งัวมันเจอกู โอ้ย ไก่ขนไก่มาจากไหน งัว โอ้ย นี่เลย เดี๋ยวฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ เสร็จโจร โดนกูตี เชี่ยนี่มัน Minecraft Edition เจอกู อืม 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 ตาย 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 งัว งัว เฮ้ย ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ ไม่สนใจกูด้วย ไอ้เหี้ย อุตส่าห์ตกใจโชว์ แม่งเลย ทำไมมันลำบากจังเลย เหมือน Minecraft แหละ ในโลก ทู ดี เฮ้ย ตัวเหี้ยอะไรมาอีกแล้ว เฮ้ย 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 โอ้แมน มึง creeper ใช่ไหมเนี่ย โอ้โห ขนนกมีห้าสิบอันแล้ว มึง creeper ใช่ไหมเนี่ย ฮะ มึง creeper ใช่ไหมโอ้ฟันแม่งเลย อ๊ะไปดีกว่าทุกคน แถวนี้อยู่ยาก อืม อุ้ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 มึง มึงตัวเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย เชี่ยยักษ์โทร มันไม่เหมือนมาครับ เฮ้ย มึงตีกู มึง บาปแล้วเนี่ย บาปแล้วเนี่ย มึงตีคนเนี่ย ผิดศีลห้าแล้วนะมึง ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะเว้ย ตีแม่งคืนเลย นี่ไง เออเหี้ย โอ้โห ของกูหายหมดตัว กูไปเอาแบบ เฮ้ย ไอ้เหี้ยนี่มึงยิงกู กูฟันแม่งเลย อืม เออ เออ เฮ้ย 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 แม่งมีขวานนี่อ่ะ โอ้โห กูมือเปล่าสู้เหี้ยอะไรมันได้ ของเต็มเลย เฮ้ย มีซอมบี้ด้วย เฮ้ย โอ้โห มึงคนหรือรถถังวะ เฮ้ยใยใยแมลงมุมใยแมลงมุมโอ้โห แต่โจร นี่ไง โอเคกูได้บ้านอยู่อะไรเฮียว่าแต่ว่าผมจะไปตัดไม้ยังไงเนี่ย ผมต้องฆ่าไอ้เฮียนี่ก่อนเนี่ย แม่งเดินไปเดินมาหลบแบบดิจิตอลนี่ไง และนี่คือการตัดไม้ของเกมเฮียนี่นะครับ ตัดเป็นชาติเลยครับคุณผู้ชมเฮ้ย เชียร์แล้วแม่งจะมืดละ กูไม่มีเตียงนอนเลยไอ้เหี้ยโทแม่งฆ่ากูแน่เลยกูหนีดีกว่างัวเต็มเลย นี่แหละตัดไม้ บนภูเขาภูเขา